สวัสดีครับ ก็อีกหนึ่งผลงานนะครับผมลูกค้าสั่งสายพานนะครับ นี่นะ อันนี้กำลังทำการเปลี่ยนสายพานให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้สายพานเป็นของแท้นะครับตัวเกรดดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเกรดดีนะครับท้องสายพานมันจะเป็นอย่างอย่างไรนะครับ
เฮ้ยให้พอใส่ก่อน แล้วมัน
ที่เห็นไหมครับ ท้องสายพาน
แล้วมัน
เห็นไหมฮะ มันจะดูแข็งแล้วเนียนมากนะครับมันเป็นไดลอนนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะ วิ่งแล้วไม่ค่อยร้อนนะครับ เนี่ยลูกค้าเห็นไหมครับ นะครับเป็นเส้นไดลอนนะครับผมเห็นไหมฮะ นี่ครับ ท้องจะต่างกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวอีกตัวเกียร์ธรรมดามาให้ลูกค้าดูนะครับ ของเรามีมีเปรียบเทียบนะครับมีแท้นะครับมีธรรมดา นะครับ นี่ก็สายพานใหม่นะครับผมแต่ว่าเป็นธรรมดานะครับ อ่าลูกค้าดูนะครับ เห็นไหมครับท้องสายพานเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยท้องสายพานอีกเกรดหนึ่งนะครับผม นะฮะ ต่างกับเกรดที่ให้ผมดูเมื่อกี้ที่ผมให้ดูตะกี้นะครับ เออเห็นไหมครับผมชัดเจนไหมครับนี่ฮะเห็นไหมครับ ความแตกต่างนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ อ่าลูกค้ามาดูตัวนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับผมความแตกต่างนะครับเนี่ยแล้วท้องผ้านะครับผม ชัดเจนไหมครับ อ่าดูดีๆนะครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ เรามาดูตัวนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับผมชัดเจนไหมครับ
บวมวาง ตั้งไม่เอาข้างหน้า
นี่ฮะลดแรงเสียดสีลดความร้อนทั้งหมดเลยตัวนี้ครับผมเนี่ยฮะคือตัวดีนะครับ
เบี้ยวข้างหน้านะ ตั้งข้างหน้าคีบๆเลยเลยมันหมุน
นะครับบอกว่าอยากได้ของดีแล้วก็เอาจัดของดีให้เห็นไหมฮะลื่นปื๊ดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ฮะ นี่ฮะสายพานต้องลื่นแบบนี้นะครับ อายุการใช้งานของเครื่องก็จะทนนะครับ โอเคครับผมก็จบรีวิวนะครับไม่มีอะไรนะครับผมแค่เปรียบเทียบให้ดูเรื่องสายพานนะครับ